แน่นอนเจอพระอาจารย์สมปองต้องได้ฟังอะไรนะครับ ฟังธรรมะก็พอแล้ว เป็นโลโก้ประจำตัวเราเป็นสัญลักษณ์เลย เขาบอกฟังธรรมะแล้วจะไม่โง่ แต่ถ้าไปฟังโปเตโต้รักแท้ดูแลไม่ได้นะครับ เขาบอกฟังธรรมะแล้วจะไม่ติดแชทแต่ถ้าไปฟังวงแคสจะมีมือที่ไร้ไออุ่นนะครับ ฟังธรรมะแล้วจะไม่เจ็บออดออดแอดแอดแต่ถ้าไปฟังบิ๊กแอดก็จะเป็นคนที่หลงทางนะครับ ฟังธรรมะแล้วจะไม่ช้ำชอกแต่ถ้าไปฟังพาราดอกพังอาจงำคำโลก รูปเพลงอะไรดีแล้วเกิน ฟังธรรมะแล้วไม่บ้าบิ่นแต่ถ้าไปฟังเอนโดฟินเมื่อเขามาฉันจะไป ฟังธรรมะแล้วจิตใจจะเริงร่าแต่ถ้าไปฟังกะลาใช่ฉันหรือเปล่า อาจารย์น้อยใจอีกแล้วทุกทีเลยมีแต่เพลงวัยรุ่นฟังธรรมะแล้วจะไม่เปลืองแรงแต่ถ้าไปฟังพรศักดิ์ส่องแสง จะเปลืองแรงเพราะมีเมียเด็ก เล่นซะเก่าเลย เอ้า ไม่น่าเชื่อว่าพรศักดิ์ยังแรงอยู่ ฟังธรรมะแล้วจะไม่เป็นเปรตแต่ถ้าไปฟังบุตดาเบสอยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกระไฟเออร์เลย ฟังธรรมะแล้วจะไม่อึดอัดแต่ถ้าไปฟังตุ้ยสกูบัตอกหักไม่ว่าเนี่ย ความสุขอยู่ไกลตัวเราไหมครับ